ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหอการค้าห้าภาคมีการประชุมกันเพื่อรับทราบถึงสถานการณ์ของประเทศวางแผนแก้ปัญหาและเสนอแนะไปถึงรัฐบาลความคิดเห็นนั้นออกมาบอกนะครับว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วหลังจากนี้จะค่อยๆดีขึ้นและจะเห็นผลชัดเจนในไตรมาสที่สามนะครับแล้วก็กระตุ้นไปยังภาครัฐให้เดินหน้ามาตรการทุกมาตรการอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันเศรษฐกิจครับ มีความคิดเห็นจากคุณสมเกียรติอนุราชนะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยที่ท่านสรุปยุทธศาสตร์เศรษฐกิจหอการค้าและภาวะเศรษฐกิจห้าภาคพบว่าภาพรวมเศรษฐกิจไตรมาสแรกปีนี้แต่ละภาคดีขึ้นในเชิงวิชาการแต่ว่าในด้านความรู้สึกประชาชนยังชะลอการจับจ่ายอยู่นะครับเพราะว่ารู้สึกเศรษฐกิจยังไม่ดีคาดว่าน่าจะดีขึ้นช่วงไตรมาสสามหลังจากรัฐเบิกจ่ายงบประมาณ ซึ่งจะทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นและก็จะฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งปีหลังถ้าแยกเป็นรายภาคก็จะพบว่าภาวะเศรษฐกิจภาคเหนือยังมีสัญญาณชะลอตัวตามการบริโภคการลงทุนที่ชะลอตามราคาสินค้าเกษตรแต่ภาคท่องเที่ยวดีขึ้นชัดเจนไตรมาสแรกมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาภาคเหนือ เพิ่มเป็น ห้าล้านเก้าแสน คนสร้างรายได้กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มีอานิสงส์จากการเติบโตของสายการบินต้นทุนต่ำที่เพิ่มเส้นทางตรงเข้ามานะครับรวมถึงการค้าชายแดนที่แนวโน้มขยายตัวโดยเฉพาะที่ด่านแม่สอดส่วนภาคตะวันออกนะครับภาวะเศรษฐกิจไตรมาสแรกยังชะลอตัวเช่นกัน มีผลการประกอบการที่ชะลอตัวผู้ประกอบการส่วนใหญ่พึ่งพาส่งออกแต่ก็มีสัญญาณเริ่มฟื้นตัวสะท้อนจากการจ้างงานการลงทุนและยอดคำสั่งซื้อของผู้ประกอบการที่คาดว่าจะดีขึ้นขณะที่ต้นทุนก็ปรับขึ้นเช่นกันและอาจจะต้องปรับราคาขายสินค้าเพิ่มเพื่อชดเชยต้นทุนภาคใต้ครับภาวะเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวมากจากราคาสินค้าเกษตรหลักคือยางพาราและปาล์มน้ำมันตกต่ำนั่นเองเช่นเดียวกับการค้าชายแดนที่ชะลอตัวซึ่งต่างจากภาคอื่นๆเพราะว่าภาคใต้มีปัญหาความไม่สงบ มีเพียงเรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งทะเลอันดามันนะครับที่ขยายตัวสูงมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาตลอดทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงสามเดือนข้างหน้ามีสัญญาณฟื้นตัวชัดเจนขึ้นส่วนภาคกลางนะครับได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะข้าวเป็นพืชหลักของภาคกลางราคาลดลงกระทบต่อรายได้การบริโภคชะลอตัวเช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานนะครับ ภาคเกษตรกรรมชะลอตัวทำให้การบริโภคลดแนวโน้มอีกสามเดือนข้างหน้าก็ยังคงซึมตัวต่อเนื่องแต่ภาคบริการยังโตได้มีสัญญาณเชิงบวกจากการลงทุนตามนโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษการก่อสร้างรถไฟทางคู่และการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ